กัดจะยุ่งขนาดไหม ไม่ต้องกินข้าวเลย แล้วอะไรมา
ครับ ขอสวัสดีคณะบุญทุกคนทุกท่าน เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวัน แรมแปดค่ำ เดือนเมษายนของเราหรือว่าเดือนห้า ทางวัดของเราก็ มาทำบุญกันเป็นปกติ เหมือนเช่นเคย ดังนั้นก็ขออนุโมทนา สาธุ ที่หนุนสร้าง แสงพระพุทธนำทางสว่างกุศล แสงพระธรรมนำพาประดับตน งามเลิศล้น แสงแห่งสงฆ์ ส่งความดี ครับก็ขอกราบนมัสการพระครูนันทวิริยาภรณ์ เจ้าคณะตำบล วังตะเคียนเจ้าอาวาสวัดคอตระพีแก้ว และขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป ที่อยู่ในอารามแห่งนี้ พร้อมสวัสดีคณะบุญพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่เคารพทุกคนทุกท่าน เช้าวันนี้ ที่วัดคอของเรา โดยมีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณน้องคุณหนู ได้มาร่วมบุญด้วยกัน ในวันแรมแปดค่ำเดือนห้าของเรา ก็อีกไม่นานแล้วครับก็เหลืออีกวันพระหนึ่งก็จะ เริ่มต้น เดือนใหม่ เดือนเมษาก็จะหมดไป ครับเดือนเมษานั้นเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดของทุกปี ดังนั้น พวกเราทุกคนก็ได้มา ทำบุญกัน เพื่อบรรเทา ภัยความร้อน สมดังวันสงกรานต์ที่เขาได้บอกมา เพราะว่าคนไทยเรานั้นถือเอาโบราณเป็นหลัก เทศกาลสงกรานต์แต่ละปีก็จะจัดให้ วันสงกรานต์เกิดขึ้นในวันที่สิบสามเมษายนถึงวันที่สิบห้า เมษายนของทุกๆปี เพราะในช่วงนั้นอากาศจะร้อน เราก็มา ทำบุญวันสงกรานต์กัน วันสงกรานต์ของไทยเรานั้นจะลงวันที่สิบสาม เมษายนของทุกๆปี ส่วนวันที่สิบสี่นั้นเป็นวันกลางหรือวันเน่า แต่วันที่สิบห้านั้น เป็นวันเฉลิมศก เป็นวันเฉลิมศก ประเพณีสงกรานต์ของเราก็พอ ถึง วันที่สิบสาม แต่วันที่สิบสามในปีนี้ก็ตรงกับ วันอาทิตย์นะตรงกับวันอาทิตย์ โดยมีนางสงกรานต์มีนามว่าทุมตะเทวี ซึ่งเป็นลูกสาว คนโตของกบิลพรหม เป็นผู้เชิญศีรษะ หรือว่าเศียรของกบิลพรหม ลงมาทำการเวียน รอบเขา สุเมรุ โดยที่การเวียนนั้นก็มีการเอาน้ำธารา สงราดรถพอบรรเทาภัยร้อน ไม่อย่างนั้นก็พวกเราจะร้อนเราจะร้อนกัน เพราะว่าศีรษะของกบิลพรหมนั้น ร้อนครับร้อนพอถึงเดือนเมษาก็จะต้องนำลงมา ฉโลมด้วยน้ำรดรดด้วยน้ำเพื่อบรรเทาความร้อนให้กับชาวโลก หลังจากนั้นก็จะได้นำขึ้นไปประดิษฐานไว้ ในที่เดิม พอถึงปีมาก็ จะนำเศียรของกบิลพรหมมาสงน้ำรดเพื่อบรรเทาความร้อนทุกๆปี กบิลพรหมนั้นก็มีลูกสาวถึงเจ็ดคนด้วยกัน ถ้าตกวันไหนก็ลูกสาวคนนั้น เป็นคนนำเศียร มีพานทองรองรับเพราะว่าเศียรของกบิลพรหมนั้น ร้อน ใน เรื่องที่มีมาก็เศียรของกบิลพรหมนั้นก็ได้ไป พนันกันกับ บิณฑบาล บิณฑบาล ไปทายปัญหากัน ทายปัญหากับบิณฑบาลว่าถ้าเกิดว่า บิณฑบาล แก้ปัญหาสามปมนั้นได้ก็จะให้เศียร บูชาเศียรให้กับ บูชาเศียรบูชาปราชญ์บูชาความรู้ ถ้าเกิดว่า ธรรมบาลตอบไม่ได้ก็จะต้องตัดตนตัดหัวด้วยกัน แต่ในงานนี้ธรรมบาลนั้นตอบได้บิณฑพลก็ยอมเสียสละ หัวของตัวเองบูชา บูชาในคำตอบ ครับดังนั้นสงกรานต์ทุกปีก็พวกเราชาวพุทธก็จะมีการทำบุญตักบาตรปล่อยนกปล่อยกาปล่อยเต่า นำพระ นำพระขึ้นบ้านบางคนก็นำพระไปทำบุญที่บ้านถือว่าเป็นสิริมงคล บางท่านก็เอากระดูกปู่ย่าตายาย มาร่วมทำบุญด้วยกันทุกๆปีเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับปู่ย่าตายาย แล้วก็ สงน้ำพระก่อเจดีย์ทรายอันนี้ก็เป็นประเพณีสงกรานต์ แต่ละวัดก็จะจัดกันไปบางวัดก็จะจัดสามวันสี่วันห้าวัน สุดแท้แต่ความสะดวกของแต่ละวัดแต่วัดของเรานั้นก็ให้ทำบุญตักบาตรกันไปต้อนรับปีใหม่ สงน้ำพระสงน้ำคนแก่ขอพรเล่นน้ำก่อเจดีย์ทราย บูชาทรายบูชาคุณ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับนี่เราก็ได้ทำกันไปแล้วก็เรียกว่าเราทุกคนทุกท่านนั้นได้ ช่วยกันสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามแต่โบราณของเรา เพราะว่าเรื่องสงกรานต์นั้นมีมาค่อนข้างยาวเหมือนกันถ้าจะเล่าก็คงจะใช้เวลาอีกเยอะ เพราะว่าประวัติอย่างนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน วันนี้ก็ขอพูดเพียงย่อๆเนาะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมในพิธีวันสงกรานต์ กับผมเองนั้นไม่ได้อยู่ปีนี้ ได้ไปช่วยงาน พระอาจารย์ศักดาอยู่ที่อยู่ที่วัดคลองพร้าว อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราดของเรา เป็นเวลาห้าวันด้วยกัน เพราะว่าทางวัดคลองพร้าวก็ได้จัดงาน ก็มีพ่อค้าประชาชนฝรั่งมังค่า เขมรลาวมอญพม่าไปทำบุญกันเต็มวัดเหมือนกัน คนแน่นขนาดทุกวัน ไหลทั้งวันทั้งคืน เพราะว่าทุกคนนั้นตระหนักกัน เชื่อในการทำคุณงามความดี การทำคุณงามความดีนั้น เชื่อมั่นในคำสั่งสอนของปู่ย่าตายาย ตื่นเช้ามาก็จะมีการหิ้วปิ่นโตมาทำบุญทุกเช้าตั้งห้าวัน ทั้งห้าวันทำบุญ รับศีลรับพร จากพระไป แล้วก็เล่นน้ำทำบุญเขาจัดให้มีกองบุญกองกุศล ให้เราทุกคนนั้นได้ทำให้ปู่ย่าตายาย บุญสร้างศาลาบุญสร้างที่ดิน บูชาแม่นางธรณีพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทาง บูชาคุณดินแม่นางธรณีที่เราเหยียบเราย่ำที่เราทำมาหากิน ที่เราบ้วนน้ำหมากที่เราขากน้ำลายลงไป แม่นางธรณีไม่เคยบ่นไม่เคยว่ามีเวลาเขาก็ไป ยกแม่นางธรณีถวายเป็นธรณีสงฆ์ขึ้นเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา เพราะว่าแม่นางธรณีนั้นมีคุณต่อพวกเรา ให้ที่อยู่ที่อาศัย ให้ที่ไร่ที่สวนเราปลูกของไปก็งอกงาม มีหมากมีผลนำไปขายได้กำไรเอาเงินมาสร้างฐานะ ดังนั้นถึงปีมาเขาก็จัดให้มีประเพณี บูชาคุณแม่นางธรณีนำทรายเข้าวัดนำดินเข้าวัด เรียกได้ว่าตอบแทนบุญคุณ แล้วก็ทำบุญให้ปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายของเรานั้นเทศกาลสงกรานต์ ท่านก็จะมารอรับส่วนบุญกับลูกกับหลาน ท่านก็จะมามองทางว่าลูกหลานจะมาทำบุญให้ไหมนอ บางคนบางท่านไม่ได้มาปู่ย่าตายายก็มายืนเห็นแต่ลูกหลานคนอื่น ก็ทำให้ปู่ย่าตายายของเขา ทำไมลูกหลานเราไม่มาท่านก็มายืนรอทางเนาะรอรับส่วนบุญส่วนกุศล จากลูกจากหลาน
สวัสดีจ้าลุงฟัก
อันนี้ก็เป็นประเพณีครับเป็นประเพณี ได้ทำมาตั้งแต่หลายชั่วอายุคน หลายชั่วอายุคน ดังนั้นเมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์ก็ขอแนะนำขอเรียนเชิญทุกท่านได้เข้าวัดเข้าวา นำอาหารหวานข้าวถวายจตุปัจจัยไปบูชาแม่นางธรณี ไปทำบุญให้กับปู่ย่าตายายไปปล่อย นกปล่อยกาปล่อยเต่าเป็นการปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัย ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ทำบุญหาปู่ย่าตายายด้วยกันเป็นประเพณีที่ทำกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ ดังนั้นล่ะครับทุกๆวัดก็จะจัดให้เป็นประเพณี เพราะว่า ประเพณีสงกรานต์นั้นไม่ใช่ว่าจะมาจัดกันเมื่อ ปีสองปีได้ทำกันมาหลายชั่วอายุคนมาละ ก็ให้บอกลูกบอกหลาน พาลูกพาหลานเข้าวัดเข้าวา ทำคุณงามความดีในเทศกาลสงกรานต์ เพราะว่าเป็นช่วงที่ปิดราชการ ราชการก็จะประกาศเป็นวันหยุด ปล่อยให้ ข้าราชการประชาชนคนงาน ได้กลับมาบ้านมาทำบุญหาปู่ย่าตายาย มาสร้างคุณงามความดีต้อนรับปีใหม่เทศกาลสงกรานต์ของเรา ปีนี้ก็ชื่นอกชื่นใจครับทุกคนทุกท่านก็มีความปลื้มปิติยินดี ตื่นเช้ามาก็หิ้วปิ่นโต หิ้วถุงกับหุงกับข้าว หิ้วเอาสังฆทานมาถวายพระกัน ทำบุญเห็นแล้วก็ชื่นใจ โดยเฉพาะชาวเขมรชาวพม่าก็มาทำบุญกันเยอะที่วัดคลองพร้าวของเรา ตื่นเช้ามาก็เดินมาเป็นสายเป็นสาย บางคนบางท่านก็มีธุระด่วนที่จะไปก็นำอาหารหวานข้าวมาถวายเขาจะจัดพระสงฆ์นั่งอยู่หนึ่งรูปคอยรับอาหาร ถ้าคนด่วนก็ถวายก่อนแล้วก็จะได้กลับ บางคนบางท่านก็รอรับพร รอถวายพร้อมกัน ครับ ก็ได้เห็นประเพณีครับ ดูแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ ชื่นตาชื่นใจ ทุกคนก็แต่งตัวเรียบร้อยเข้าวัดเข้าวาเป็นแบบอย่าง แต่งตัวสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย แม้แต่ฝรั่งมังค่าก็มาดูว่าเขาทำอะไรเขาก็มาจับภาพเอาไปเพราะว่า เมืองเขาประเทศเขา เขาก็ไม่เคยเห็นเขาก็มาขอถ่ายรูปด้วยเขามาจับภาพว่าเราพูดอะไรเขามาถามว่าพูดอะไรเราเองก็ตรงภาษาฝรั่งบางค่าไม่ออกบอกว่า no no I speak English no no speak English เราพูดได้แค่นี้บอกว่าพูดภาษาฝรั่ง บางค่าไม่ได้เนาะ เองก็ให้สัญญาณมือ no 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 I speak English ไม่ได้หรอกบอกมันเอง <laughs> ก็นะฝรั่งเขาก็พอเราโนเขาก็โนอีกเขาก็ฟังเราไม่ออกออกแต่เขาก็มาขอจับไม้จับมือ บางคนก็มายกมือไหว้ ยกมือไหว้บางคนก็ยกสวยงามนะ บางคนก็ยกไม่เป็นแต่เขาพยายามจะยกอยู่จะฝึกทำตามเรา นี่แหละครับประเพณีดีงามของดีๆงามๆใครๆก็อยากได้ใครๆก็อยากเป็นใครๆก็อยากจะเรียนรู้เนาะ <laughs> ผมเองก็ชื่นใจ เอาเวลาเท่าไรล่ะกรรมการเออมีคนมาอีกไหม ผมเองได้คุยก็สนุกเนาะได้คุยได้ไปเห็นแบบอย่าง ได้ไปเห็นแบบอย่าง พอเราเราบอกว่า เป็นความดูเส้นดูในเส้นว่านะ เขาเขาก็มองนะเอ๊ะเราก็ไม่เป็นเราก็รู้แค่นั้นว่าให้เขาจดมาให้อ่า เป็นความดูในเส้นว่าไงเขาแปลว่าอะไรก็ไม่รู้แปลว่าอะไร เชิญบริจาค ตามศรัทธาหรืออะไรนี่แหละ <laughs> แล้วก็ว่าไปแต่ อาศัยภาษามือมาก วักเรียกบ้างอะไรบ้างหมอก็ไม่รู้เหมือนกันหมอก็ควักสตางค์เหมือนกันควักตังค์ เอ่อ twenty twenty หรือว่าอะไร twenty twenty เรายี่สิบบาทเท่าอะไรก็นี่แหละ เออ twenty ก็ twenty ว่างั้นเขาก็เขาก็หัวเราะเขาก็เอาทำเอาเงินทำบุญก็เราเอาติดประป่าลอยฟ้าลอยเงินลอยทองลอยอำนาจวาสนาลอยบารมีลอยทรัพย์สมบัติของเรากับประป่าลอยฟ้าซึ่งทอดสะพานมาจากหลังคาโบสถ์เนาะ ทำทรัพย์สมบัติของเราทำหน้าที่การงานของเราให้สูงสูงขึ้นไปด้วยการนำทรัพย์ของเรามาต่อเงินต่อทองกับประป่าลอยฟ้าเขาบอกเขาอย่างนั้นแหละเราก็ชี้เราก็ชี้บอกนี่นี่นี่ทำอันนี้นี่ต่อตรงนี้ต่อตรงนี้เราก็ยื่นแม็กไปเขาแม็กแม็กเนี่ย เขาก็ พอพอเข้าใจภาษามือเขาก็ทำ <laughs> เออ เอาถ้าได้เวลาก็เคาะระฆังนะครับคงไม่มีใครมาอีกแล้วมั้งได้เวลาครับ